สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องเฟรมนะคะ หายหน้าหายตาไปนานอีกแล้วเช่นเคยนะคะ คือแบบโควิดนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ออกบ้านไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรดี เงินก็จะไม่มีจะกินแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสนะคะ ออกจากบ้านเสี่ยงโควิดนิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้มากับคุณแม่นะคะ คุณแม่เหรอ อะ วี อะค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันสองแม่ลูกนะคะ ไม่มีตัวประดาษข้างหลังนะคะ มากันสองคนค่ะ แล้วก็ ก็เราจะพาไปเอ่อซื้อของนะคะ แล้วก็ไปย่างย่างซื้อย่างซื้อขนมนะคะ ก็มีคนถามเข้ามา <coughs> เยอะนะคะ ว่าทำไมไม่ค่อยทำ YouTube เลย ก็ว่าทำในวิไลแต่ว่ามันติดโควิดนะคะอืมก็เลยไม่ได้ไปเรียนก็เลยเรียนออนไลน์ ก็อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะ จะกินก็กลัวกินไม่หมด ว่าสิเฮ็ดคลิปกินก็กินบ่หมดบ่มีไผกินนำเออ ประมาณนั้นก็ขอเวลาสักพักนะคะเดี๋ยวเดินทางไปอ่ะไปไสก่อนอ่ะแมคโครบ่
แมคโคร
ไปแมคโครก่อนนะคะ
แล้วก็ไปโรบินสัน
หนูหนู เออ มาสิขาฉันพอไม่พี่น้องมาสิขาฉันได้เลย ก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ยแสงมันเข่า ก็ถึงแล้วนะคะ ทุกคนก็ ถึงมาเข้ากันแล้วนะคะ ไปเลยปะ
เซเว่นไหม
โอ้ย แต่กล่องกับบ่อยู่บ่มีดอก เอาจากอัน แม่ แม่
ฮะ
ซื้อสองนิ้ว
อะไรนะ
ซื้อสองนิ้ว แม่
อะไรคะ
ไปหน้าหนูหวาน หนูไม่มีดาว
เธอไม่มีด้ามใครจะมีด้าม
จับหมด
ไม่หา ไม่หวานหรอก
ไม่คือถอยออก นะครับ ก็ไปกับสเปโร่พิสันกันนะจ๊ะ ทำไมพี่นางทางทางหลัง มันนำมันทานมากเลยนี่ไงเนี่ยก็ตาพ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 า
หน้าตาก็สวยพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตื้อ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  มือบังกล่องวะน่ะ มาค่ะ
ไม่เห็นต้องกลัวเลย
ฉันกลัวบันไดเลื่อนค่ะทุกคน
โตเหรอ
ฉันกลัวมันหนีบกางเกงฉัน แล้วฉันก็แบบว่า ไหลไปอ่ะ ไผบ่ย้านแต่ฉันย้าน ฉันย้านมันดึงกางเกงฉันเบิ่งกางเกงฉันแบบยาวมาก
ก่อนจะถึงบ้านได้ถ่ายบัตรประชาชนยังเรียบร้อย
เดินเร็วๆหน่อยดิเงินไม่มี ฉันอยากกินไอติม
ไอ้นี่ไหม แมคโดอะไรขนม
ไม่ ค่ะอยากกิน เค เอฟ ซี
เดี๋ยวนะไม่ถือขายของ แป๊บซี่แก้วหนึ่ง ได้ค่ะ หรือจะกินลิปตัน กินเป๊ปซี่หรือแก้ว เป๊ปซี่จะเหลือเป็นแก้วใหญ่นะคะ แก้วยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ไม่รู้ตามใจ รถอยู่รถดิ หารถบ่พอ มามามาผิดหลัก รถเท่าอยู่ไสอ่ะ
เอากูเดินมั่ว
ฉันจำผิดมองทุกคนค่ะฉันจำผิดมอง ว้าวน่ากินนะล่ะน่ากินไหมล่ะ กินกับไอติมกัน โอเค
น้ำ Welcome ดีกว่า
อ้วนบอกเลยว่าอ้วน
ใครอ้วนมึงเหรอ
หนู
ชั่งน้ำหนักยังแล้วไอ้มึงมาทำแต่เรื่องกินอย่างเงี้ยมึงอ้วนแน่
เห็นไหม อืม แบบอะ ทุกคนใส่บะหมี่ มันเหรออ๋อนี่เดี๋ยวใส่ อืม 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 ก็สำ <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นะจ๊ะ ระวังด้วยนะคะโควิดนะคะ ช่วงนี้ระบาดหนักมากนะคะ
ทำ YouTube
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
I do yeah. I put on for my city, you know I always.